บัลลังก์นี้แลกมาด้วยเลือดเนื้อข้าแต่เขากลับแต่งตั้งพี่สาวข้าเป็นราชินี วันนี้มีพิธีราชาภิเษกเหรอคนที่ได้ยืนข้างเขาควรเป็นข้าฮะ
หลับสบายไหมน้องรัก
พี่กับซีซ่าไม่ได้รักกันด้วยซ้ำ
กล้าทำกับสามีของข้าได้อย่างไร
หากเป็นเรื่องอัลฟอนโซแล้วก็ข้าขอโทษ
อาฟองโซเหรอ ข้าหมายถึงซีซ่าต่างหากเด็กโง่ สตรีที่สูงส่งที่สุดในอาณาจักรนี้ควรเป็นข้าไม่ใช่หรือ เจ้าน่าจะเจียมตัวยอมถอยไปตั้งนานแล้วสิ
เช่นนั้นพี่มั่นกับซีซ่าไปแต่แรกก็จบแล้วนี่มาทวงทำไมตอนนี้
ก็ตอนนั้นซีซ่ายังเป็นแค่ท่านเขาลูกนอกสมรสนะสิ ในเมื่อตอนนี้เขาตอบแทนค่าตัวข้าได้แล้ว เขาก็เหมาะสมกับข้า
แต่ซีซ่า เป็นทุกอย่างของข้าพี่ไม่ได้รักซีซ่าด้วยซ้ำแค่เพื่อที่จะเป็นสตรีอันสูงศักดิ์ถึงกับต้องพรากเขาไปจากข้าเชียวหรือ
ซีซ่าถึงกับมาอ้อนวอนข้าเองเลยนะ
ข้ารักเจ้า ข้ารักเจ้ามานานเหลือเกิน
เจ้าเคยได้เป็นที่ปรารถนาของชายใดบ้าง ผู้ชายน่ะถึงจะยอมถวายชีวิตให้เจ้าก็ไม่ได้อะไรกลับมา เวลาผ่านไปเขาก็จะเบื่อข้า แล้วก็คิดถึงสุนัขซื่อสัตย์ที่อยู่เคียงข้างเขาเช่นเจ้า พอดีข้าไม่ชอบมีปัญหาตามมานะ
เหตุใดการเสียสละของข้าจึงไม่ได้รับความรักตอบแทนหากข้าย้อนเวลากลับไปได้ ที่นี่คือที่ที่ข้าเคยอยู่ตอนเด็กนี่นะข้าย้อนกลับมาได้แล้วหรือไฝใต้ตานี่มันอะไรกัน
อเรียนนี่คิดว่าตัวเองเป็นลูกท่านหลานเธอหรือไงนางเด็กชั้นต่ำ
คราวนี้ข้าจะต้องปกป้องตัวเองให้ได้ อ่านเลยที่ไลน์เว็บตูน